ครับพี่น้อง
บ่อแม่
มาพี่น้องมื้อนี้มา <laughs> ว่านแหกับเฒ่าพ่อคือเก่าครับ
ปูทะแม่
มื้อนี้ภาค 6เลยครับมื้อนี้ <laughs> เบิ่งมื้อนี้สิหมานคือเก่าวะเอา ชั่วเลยครับบัดนี้ครับ หม่องเก่าเฮานี่นะครับ
หวานเลย จ้ว
จวด <laughs> เอามื้อนี้สิหมานบ่พี่น้องมาลุ้นกันครับมื้อนี้
โอ้
เวลาก็ประมาณ6 โมงแลงคือเก่าแล้วครับ
แสดงว่าปูสะแมมันไต่ขึ้นจากบ่อนี่อหลี
อ๋อ
ตัวบักใหญ่หนึ่งมันเห็นที่หนึ่ง แดงไหม
อยู่ไสอันนี้ปู่
มันลิบลงบ่อแล้ว
โอ้มันไต่ขึ้นมา
มันเห็นมันไต่ขึ้นมา
มันก็บ่มี
มันบ่ดิ้นติบ่
บ่
เอาดึงขึ้นมาก่อนนะ
ว่านอาหารไว้
แม่นบ่
มันกินหมดไว้แล้ว
<laughs> ปลามันหลาย
มาได้จักโถ
บ่มีเลย เอียงว่ะ
โอ้ยชุดตัวเดียว
คือหนีไว้แต่ว่า
เอา โอ้ล่องวันไหมครับ
ก็ว่าจักมั่ง
เด็ก
สามหม่อง กินอาหารอิ่มอ่องป่อง
เอา <laughs> กินอาหารอิ่มอ่องป่อง
ท้องบักใหญ่
มันวานไว้โดด
ครับ
โอ้ยนี่แหละสิ
ได้
แต่
ปิ้ง
3
คุณ
ตำหู
ตัว
เป็นแต่คือบอก
ปลาท้องกินไข่ ครับ
มันหนีหมดแล้วก็ว่า
มันเบิ่งแดงหน่อยพอนะมันกลับทั้งหลังนั่น
ถ้าเห็ดอันนั้นให้ยายอยู่เนาะเห็ดมือถือให้เพื่อนอยู่ วีลงวีลงตัวน้อยนะโอ้ยตาย
แดงน้อยเอ้ย
ที่ไหนครับ
<laughs> เอาวันหมาน3ตัวครับรอบแรก <laughs>
ท้อง
มันกินอาหารอะไรกินท้องไข่เดียว
กินมันอิ่มแล้วพากันหนีหมด
เออครับ ไปเฮาพี่น้องไปบ้านมองไม่
รถโตเนาะ
เอาจนสุกแล้ว
<laughs> โอ้นบ้านเสียพ่อน เสียพ่อนเฮ็ดเวียกทางไหนบ่ครับ
แต่
เตียนโอ้ย
ระวังมันต่อยลูกกระตาเด้อ
ครับ บ่ได้แล้วครับพี่น้องต้องระวังแตนนำครับ มีแต่ห้างแตนนี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ว่าทั้งอันเห็นบ่ ห้างแตนหลาย ใกล้ๆมันบ่ได้เลยมันดมพุ่งออกมานี่ว้าย
แล้วมัน
ครับ
แต่มันกินนี่มันน่ะ
เอาพอลองดูครับมัน
โอ้ยยอด
จวดเอ้ย
<laughs> คือวันหน้าวันนี้คือวันหน้าวันนี้เนาะ
<laughs> คือ หมานี่เก่าล่ะถ้าเบิ่งรถ ลมก็สวอยๆดีๆพี่น้อง
ก็ข้าวเดี๋ยวมันกินหมดเลยเนี่ย
แสดงว่าปลาหลายขนาดนั้นล่ะเนาะ ขนาดว่าอาหารกุ้งล่อไว้เลยครับ
บ่มีเลย ตายจังได
กองหัน
ไปวานบ่อน้อยนะครับ
วาดบ่น้อย
นี่อันนี้แก้วด้วยเนี่ยพ่อนี่เลย
อะโก้ยฮอดบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
ได้
ได้
ได้อยู่บ่
ได้เด้ขาวลงขึ้นมานั่นเด้ครับตัวใหญ่อยู่ได้2ตัว
สอง
สองตัวได้ไงก็เก่า นี่พี่น้องเห็นบ่
โอ้ย
เลี้ยงอุ้มทุ่มเลยครับ
กินอาหารสุดไข่สุดท้อง
ครับ
โอ้ยว่าโดนบ่ได้ตัวบ่ได้แท้เนาะ
เออครับ
พอเผาหวานโพด
เออ
บ่อัน
ถ้าเห็ด
อาหาร ว่าที่ยากมากวันแล้ว
เอา ครับ
ตายบ่เห็น
เอาหมานสี่ตัวแล้วครับวันนี้
มันลุยดังเนี่ย
เอาต่ออีกครับวันนี้ โอ้แดงหน่อยก็ไปคนฮอนผลไว้เถอะเนาะวันนี้ อากาศยามแลงครับพี่น้อง อากาศดีครับอยู่ระยอง
ตำหุ่งเนาะ
เออ สุดยอดเลยนั่นแหละ
เยอะ ปิ้งตำหุ่ง
อืม
ของแซ่บ
ของแสบเลยครับ อ่ะมองตาพ่อวันนี่ครับมัน เอา บึ้ม โอ้ย แหมันก็สานเองครับเพิ่นบ่ได้ซื้อมานะครับแหนี่
กินอาหารเหมือนไว้หาง
อืม เอาสิมันกุ้งบ่วันนี้เนาะล่ะเนาะรุ่นกุ้งนำ
มันมีมันตึ๊บตึ๊บ
เออมันดีดมันเต้นตำแหใส่มือเลยเนาะ
นี่อย่าง
เอามันลื่น
สั่นบ่สั่น
ครับ เอาพี่น้องเฮา
เออ
บ่ได้เลยพี่พอได้อยู่
คือ
คือว่าบ่สู้
มีบ่พอรอบนี้
ได้อยู่
อ๋อได้ตัวหนึ่งบัดนี้ครับสองคือเก่า
ได้ หลายโตเติบอยู่
โอ้โหหลายตัวอยู่ครับบัดนี้ครับ ปลากำลังไง
น้ำมันบ่อันลงน้ำ
ครับ
บ่ลงบ่ขึ้น
เออครับมันล่มน้ำมื้อนี้ ล่มสวอยๆ โอ้พุ่นแดงน้อยไปตรวจการพี่พรพุ่นนะ
กินอาหารจนท้องป่อง
ครับ
มันก็ขี้เลยเนี่ยนี่
ข้าเฮ็ดโทรศัพท์ให้แม่ม่อนเพิ่นอยู่ว่า
มัน
ใช่ล่ะ ป้าพี่น้องว่า มันคือเก่าล่ะครับพุ่นน่ะตัวใหญ่เอฟๆเลย
ไปหวานบ่อน้อย
เออไป ให้พี่น้องตามมา อีกหม่องหนึ่งเพิ่นว่าครับ เอา มาลุ้นกันพี่น้อง สิได้กุ้งมาเฮามื้อนี้
น้ำฟังกับบ่มีมันกินหมดเลย
อืมครับ
กูเหยียบลง
เอา ชวดโอ้ยกลมดิ้วคือเก่าแล้วครับ <laughs> เอา
<laughs>
<laughs> คักบ่ล่ะ
เป็นได้จากหัว
วิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาเนาะ
หากินบัดมือพี่น้อง
หากินหมดมื้อ หาหอยก็ได้มาเต็มคู่อยู่มื้อนี้ <laughs> แต่หาว่าขี้เหล็กได้เอาหอยมานำครับมื้อนี้
เอาไอ้จู เจ้าเลย
เอามาลุ้นกันครับบัดนี้เอา
ถึง วันหาอะไรดินทาวานเอาลูก
ครับ
เอามากิน มีไปหมด
เอาได้อยู่ได้ละตัวนี้
ได้ครับเที่ยวนี้
ว้าว
ว่าเที่ยวนี้หลายตัวครับ 4-5 ตัวเลยครับเที่ยวนี้
โอ้ย
ว้าเที่ยวนี้ได้หลายครับ
ทำนี่ก็พอแล้ว
โอ้เที่ยวนี้ได้หลายครับพี่น้อง
เออ
เที่ยวนี้หมานเลยของแท้เลยบัดนี้ครับ ปลากำลังใหญ่นั่นล่ะเนาะนี่พี่น้อง โตใหญ่นะครับ โอ
เอาเนี่ย้
ยระวังนั่นล่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันบีบใส่หนา
ปั๊บ <laughs> หยุดลงไปเดี๋ยว
โอ้ย
ครับ
เออ
โอ้ยซ้ำนี่ก็กินพวกมันแล้ว แต่อย่าไปร่องวานบ่อหน่อยเขาบ่ได้วานโดนแล้วเนาะ
เอาพอนไปแล้ว
เอาให้ลาพี่น้องคนเบิ่งกันนะ
อุ้ยตายซ้ำตัวนี้ ข้อขาด เข้าไปจังได
ดึงแล้วเนาะพี่ซุ่มดัง
ตัวน้อยวีลงบ่อรถ
ครับ
หัวเขาเงือบเข้าไป
ปีนกินนี่โอ้ยมัน
มันเด้ครับ แซ่บ ดีกว่าตำบักหุ่งฮอลแลนด์แต่ละ
ทำไมต้องเป็นฮอลแลนด์
มันบักหุ่งฮอลแลนด์นี่มันแซ่บ
หุงธรรมดาบ่ได้ก็ต้องกินมะฮุงประเทศนอกเลย
<laughs> ซื้อมันซื้อครับ
นั่นแหละ
<laughs> เอาสุดยอดครับ รอบนี้ได้เป็น7-8 ตัวเนาะล่ะเนาะ ก็ตัวใหญ่เลยพี่น้องพอดีปิ้งเลย <laughs> นี่ดิเดี๋ยวหยิบกันนะ คุณถ้าเอาอีกว่าอันที่เว้ากัน
สดสด
ซ้ำ ปลาขาวปลานิ่นบ้านเฮาน่ะ
บ่แม่นปลานิ่นเด้อจ้าปลาหมอเทศเด้อจ้า
ครับ
มันคือปลานิ่นแม่นบ่
คือ พี่น้อง วันนี้เขาก็สิมาหว่านบ่อนี่นะครับวันนี้ครับ
แม่น
นี่ วันนี้มาหว่านบ่อหน่อยนำ บ่อหน่อยบ่ได้มาหว่านโดนนะครับ เอาเบิ่งปลาเนี่ยที่ยังไหลคือเก่าบ่ บ่อนี่แหละที่สาวมนต์เพิ่นลอยเล่นมื้อนั้นครับ ท้ากันว่าสิว่าลอยข้ามได้บ่ <laughs> เพิ่นได้เงินไป 1,000 <laughs> บวกกันเป็น 2,000 กับเงินผมเนาะที่เพิ่นว่ายไปฮอดฝั่งพุ่นแม่นบ่ เพิ่นว่ายจากนี่แหละครับ ตั้งแต่ในคลิปของ2 เดือนแล้วมั้งที่ผมลงไว้เพิ่นว่ายจากจุดแรกกันล่ะ จุดแรกไปสุดมุมพุ่นพอดีเพิ่นว่ายได้ <laughs> ไป วันนี้กับเบิ่งแต่พอวันบ่หน่อยครับมันนี้ เพิ่นเลยได้เงินผมไป 1,000 รวมกับเงินเพิ่นเป็น 2,000 ตอนนั้นเดิมพันกัน 2,000 <laughs> เอามานี่ถ้าพอสิวานซื้อนี่นะครับเด้อนี่หมองมือผมชี้นี่ล่ะ เดี๋ยวมึงก่อน จักหน่อยก่อนให้มันเพิ่นรอไปแล้วให้มันเข้ามาก่อน เอาบัด บ่อนี่บ่ได้มาหว่านโดนครับ
มันมาแล้วจ้ะ
ประมาณ
แดงน้อยมึงแดงน้อยไปใส่น่ะ
แดงน้อยอยู่ทางพี่ นั่งจอบก่อนพี่น้อง เอาพี่น้องเฮาบัดนี้ ลอยปลามาจักหน่อยแล้วเพิ่นก็สิหว่านนะครับบัดนี้มาเบิ่งกันครับบ่อน้อย เจือบ อ๋อ กลมเลี้ยวคือเก่า
ผมว่าไป
โอ้ย
เอาบ่ได้ก็จะมันมีกี่
<laughs> หรือปลาเห็นแหน่ะมันรู้จักแล้วติมน
น้ำมันใส
ครับ
มันแนมเห็นคน
มาพี่น้อง นก ยามมื้อแลงเขาก็บินกลับรังเขา ฝนก็สิตกแล้วพี่น้องมื้อนี้ครึ้มมาแล้วครับ
ตีมาแล้วพอ
จาก ยังอยู่มันอีก
มิดอิ่มริม บ่ได้จ้อย
ฮะ
บ้านเขามากเลย
มันก็หวานเนาะ
ยังไง ยังไงก็ได้พอกินแล้วล่ะเนาะ
ได้อยู่พอกินน่ะ
แต่ว่าอยากเบิ่งความอุดมสมบูรณ์ของบ่อนี่นำ
นี่ดอก
มาปลาจั่งซี้มีหลายอยู่บ่
ดอกเนาะ
ที่ไม่แต่ตัวน้อยๆคือจำค่อยๆงอแงงอแง
แม่นบ่
ตัวน้อยๆนะบ่เอามันปล่อยมัน
เอา
บ่ดี
มีอยู่นั่นแหละครับ
เอา
โอ้หลายอยู่
มีเด้อละพ่อ
ว่านะครับ
เออตัวงามอยู่ ตัวน้อยเขาก็ปล่อยมัน ไปขึ้นไปเลยพ่อ
ปลาบ่อนี่แฮงใหญ่เด้อครับพุ่นน่ะ
ขึ้นท้องพี่ขึ้นท้องพี่
เออไป ไปพี่น้องเฮา บ่อนี่ก็มีคือกัน
ปลางามคือกัน
ปลางามคือกันล่ะ
ได้หลายกว่า
ผักด้วยโอ้ย
เห็นบ่
โตงาม
โอ้บ่อนี่แฮงคักครับเห็นบ่
โอ้ย
โอ้ตัวใหญ่ซ้ำบ่อนี่เนาะ
ตัวนี้แฮงงาม
เออเบิ่งดูพี่น้องเห็นบ่
บ่อนี้แฮงงาม ดินดิน
เอาโชว์ด้วยล่ะจับโชว์พี่น้องกันนะ
เดี๋ยว
จับดีๆระวังเด้อ
เดี๋ยวมันให้อยู่เฉยๆอ่ะ
เออ ที่มันเลี้ยงอุ้ยทุยงามเนาะ
เออนี่
ตัว
มันคือปลาทองเหรอเนาะ
เออ มันเป็นปลามันนี่เห็นบ่พี่น้องจับแน่นๆเลยล่ะมันดีดใส่มือบาดเด้ เออเอาสั่งเอาถิ่มลงซะ
นี่เอาได้แล้วพี่น้องเอามัน
เอ
นี่
อ
เอา
มันดิ้นแห้งแข็งแรง ตัวนั้นปล่อยเลยตัวน้อยๆบ่เอา ไว้เขาใหญ่ก่อน
โยนเลย
ปลาไหลเนาะ
บ่อึดปลากินพี่น้อง บ่ต้องซื้อเลยปลาอยู่
บ่อนี่ก็หลายคือกันตัวใหญ่ซ้ำบ่อนี่
ตัวสวยด้วย เดี๋ยววันหลังเราเอาบ่อนี่เนาะ มื้อนี้พ่อซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้อง
อาจจะบอกว่าล่องวันบ่หน่อย
น้ำมันจะมา
เอาแล้ว
อันตัวน้อยนั่นพ่อว่า
ตัวน้อยบ่เอา
เออ เอาพี่น้องเฮาอันนี้ก็พ่ออยู่พ่อกินแล้ว บ่อนั่นก็หลายคือกัน แต่ว่าบ่อนั้นมันก็อยากมาลองเบิ่งบ่อนี่นำ ก็เลยพากันมาหว่านบ่อน้อยลองเบิ่ง ใส่ล่ะมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะ พี่น้องเบิ่งเนาะ โอ้ บ่อนี่ยังโตใหญ่เลยครับพุ่นน่ะ
แฮงงาม
พุ่นน่ะ งามครับ โอ้ย ปิ้ง สดๆ อูหม้อก็แซ่บ
บ่อูละหม้อ สิปิ้งสดๆ
ปิ้งสดๆเลยเนาะล่ะ
ทาเกลือ
เออ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะ
จ้า
พ้อกันใหม่คลิปหน้าคือเก่า
บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกไลค์ทุกแชร์ให้กับเราพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าสาวมนเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดสู่เฮากิน ลาไปก่อน สวัสดีครับ